กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ กูยังไม่ได้สร้างช่องนี่หว่า <laughs> สร้างช่องนี่ แป๊บนึงครับผมยังไม่ได้สร้างช่อง ช่างแม่งเถอะวันนี้เรามาแก้ไขเรื่องSony Vegas Render ไม่ได้ครับผม Render ครับผม อันนี้เป็น Vegas ครับผมผมใช้ 11 เพราะว่าเวอร์ชันอื่นหาไม่ได้ และผมก็เป็น แบบว่าไงดีอ่ะ ไม่ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อโอเค อันนี้ผมจะไม่ทดสอบเพลงนะผมเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์รูปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทดสอบไหมแต่ก็ช่างแม่งเถอะ <laughs> โอเค สมมุติผมเอารูปนี้นะแล้วผมกด render อยู่ไหน อันนี้ render ah ครับผมพอผมกดเข้าไปปุ๊บ มันบอกว่า อ่านไม่ออก <laughs> on error อ่านไม่ออกcalculate ว่าทุยมั่วมั่วแล้วครับมั่วแล้วโอเค ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะครับผม มันจะไม่สามารถติดตั้งได้ทุกคนอาจจะไปหาโหลดเวอร์ชัน11 12 อะไรก็มาก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้เหมือนเดิม แก้ไขยังไงดี ไม่อยากเสียตังค์ด้วยสิ นี่ทุกคนอาจจะเป็นปัญหาที่ทุกคนคิดหนักมากเลยนะครับผม และถ้าเกิดมาดูคลิปวิดีโอผมดูเน้นๆนะครับผม เห็นเมาส์ผมไหมครับ นี่เมาส์ผม เมาส์นะครับผม ดูจับตาดูเมาส์ดีครับผมลากไปอย่าง slow motion นะผมทุยชั่นตรงไหน ไอไหนวะ น่าจะเป็นนี้ครับผม นี่ครับผมTOOLS ครับผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร tools ไม่รู้ว่าถูกไหม แต่ก็ไม่น่าใช่เหมือนกันนะผม อันแรกคือ audio 2 วิดีโอทุยไปบอกทำไมให้ผม ก็ให้เราเลื่อนไปเรื่อยให้ผมจนมาคำว่าscripting ครับผม scripting ไม่รู้ว่าอ่านถูกปะ <laughs> อ่านไม่ออกอะ และเราก็มาที่ครับผมBatch Render อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมมั่วไว้ก่อนนะผม นี่พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับผม แล้วเราก็รอ รอ รอ โอเคครับผมมันก็จะมาหน้านี้ผม ตรงนี้ก็คือเลือกไฟล์ที่เราจะเก็บไว้ครับผม ไฟล์ที่เราจะเก็บไว้จะออกทำ ผมโอเค นี่เป็นไฟล์ที่เราจะเก็บไว้ครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปต่างๆอะไรที่ไม่รู้อะทำไว้ และส่วนนี้เราก็มาเลือกกันนะผมส่วน นี่ครับผม ถ้าเป็นผมผมจะใช่นี้ปะวะ ไม่น่าใช่ครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้ความจำน้อยๆก็แนะนำให้เป็น ยังไงล่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ครับผม ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมั้ง เดี๋ยว อย่าเพิ่งด่าผมที่ผมพามั่วโอเคเขาก็มาตรงอันที่2ดูผมแล้วก็หาความชัดที่ถูกต้องก็คือ ความชัดที่คุณต้องการหรือว่า นี่ครับผม Windows Media Video ครับผมก็คือ นี่ครับผมสำหรับ นี่แบบว่า อ่านไม่ออกใช่ไหม <laughs> โอเคนี่ก็500 gigabit วิดีโออันนี้3 megabit หรอวะ megabit ไม่รู้ช่างแม่งเถอะ อันนี้ก็ความชัดของวิดีโอและมันก็ต้องโหลดนานมากครับผม ย้ำว่ามากครับผมส่วนอันนี้ก็ เหมือนกันนะผมและมันก็จะมีความเร็ว64 KB 0 Music อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมเพราะผมไม่เคยใช้ครับผม ส่วนมากผมก็ต้องรอเป็นวันนะผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นคอมหรอกผมจะเอานี้ครับผม 4.8 เมกะบิตเมกะบิตเมกะไบต์เมกะบิตช่างแม่งเหอะ โอเคผมก็เลือกอันนี้เหอะ เมกะบิตเมกะไบต์ <laughs> ไม่รู้ช่างมันนะผมโอเค ผมก็เลือกอันนี้ผม HD 720แล้วก็ขีดแล้วก็ 24p วิดีโอครับผมเลือกนี้ประจำ บางทีผมก็แบบว่ากระหายเกมครับผมก็จะมาที่ตรงนี้ผมเลือกอันนี้เลย โดยอันนี้มันจะโหลดเร็วมากครับผมแต่ผมไม่แนะนำว่าผมมันจะทำให้ ภาพเสีย เรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมอันที่ผม ใช้ประจำหรือว่าอันไหนดี เอาที่ผมใช้ประจำแล้วกันอะ อันนี้ครับผมก็กดโอเคไปเลยครับผม มันบอกว่าfile exit do you want to over with stream อะไรของมันวะ ช่างแม่งก่อนนะผมโอเค ลองเอามาหลายๆรูปดู โอเคก็ลองเอามาประมาณนี้ผม ก็อันนี้ก็ยืดมานี่หน่อยโอเค แล้วผมก็ลองเข้าที่ชุดแล้วก็มาตรงนี้ครับผมแล้วก็ Batch Render ครับผมถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็กรอกกลับไปได้นะครับผม แล้วก็มาตรง Windows ไม่ต้องกดถูกนะครับผมกูจะกดทำควยอะไรวะโอเคเราแค่กดถูกด้านล่างแค่นี้ก็พอแล้วก็กดโอเคไปครับผมแล้วกดโอเคไปครับผมมันก็จะ render ครับผม ตอนนี้เราต้องรอสักพักครับผมแล้วผมจะตัดคลิปมาให้ทุกคนดูเมื่อมันโหลดเสร็จนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็จนจะเสร็จแล้วผมโอเค 100% แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ถามว่าเฮ้ย พี่หรือว่าเฮ้ยไอ้น้องจะถามยังไงก็ได้ว่าเฮ้ยสัตว์มึงอะไรประมาณนี้ก็ถามได้ผมเฮ้ยสัตว์ที่แม่งไฟกูจะไปอยู่ไหนวะถามแบบนี้ก็ได้ครับผม ผมบอกนะครับว่าไฟผมมันจะไปอยู่ที่เราเอาไว้ผมซึ่งถามว่าผมเอาไว้ไหนผมนี่ผม นี่เลยครับผมถ้าเกิดเราเอาไว้ตรงอื่นเราคลิกตรงนี้เพื่อเลือกว่าเราจะเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ได้ดีก็ได้ได้ซีก็ได้แล้วแต่ปรารถนาของผมอยู่ได้ซีอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันก่อนนะผม และยังไง แล้วผมก็ต้องเอาง่ายๆแล้วผม แป๊บนึง <laughs> ผมต้องกด copy ครับอาจจะไม่มีเสียงเพลงในคลิปผมนะครับผมซึ่งไม่อยากใส่ว่ะ <laughs> ไม่อยากใส่ครับผม หรือว่าใส่ดีวะ ใส่มันเลยแล้วกัน จะเบาจะดังก็เรื่องมันอะก๊อปแล้วมั้ง ก็ไป แป๊บหนึ่งนะผม ขออภัยนะเมื่อกี้ก็ วันนี้เป็นวันศุกร์ก็ผมเลยมีตลาดนัดครับผม แม่ผมเลยมาบอกให้ว่าจะไปตลาดนัดไหมแต่ถ้าเกิดได้ยินชื่อผมก็อย่าผวน <laughs> เป็นชื่อที่ไม่อยากบอกที่สุดเลยโอเคแต่ก็ช่างครับผม มานี่ครับผมให้เรา วางที่เรา copy ไปปุ๊บไอ้สัส ชิบหายละ ผิดเลยถ้าเกิดจะตั้งชื่อผมลืมบอก ถ้าจะตั้งชื่อผมให้คลิกตรงนี้เลย เนี่ยผมถ้าเกิดจะตั้งชื่อนะ นี่ครับผมตรงนี้ให้เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแค่ตรงนี้พอ ปุ๊บแล้วก็โอเคไปนะครับผมตามนี้นะ แล้วเราก็มานี่ครับผมถ้าเกิดเราไม่นี่เราก็ต้องลบนะเวลาหาไฟเราก็กด enter เราก็มาดูครับผมซึ่ง มันอยู่ไหน อันนี้ใช่เมื่อกี้ป่าวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผม <laughs> หรือว่าอันนี้ ก็ไม่ใช่ผมว่าอันนี้ ใช่ป่าวะ นี่ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ไหมวะ กดเข้าไปดูครับผม อะไรเนี่ย อ๋อ ช่างแม่งครับผม คือโปรแกรมผมน่าจะมีปัญหาครับผม เห็นไหมครับผมมันก็จะเป็นภาพที่โคตรละชัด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 เลยครับผม แต่คอมผมอาจจะแหลกนิดนึงนะครับผมเมื่อเกิดท่านผู้ชมดูอยู่นะครับผมโอเค ยังไงก็ผ่านมาตั้ง8 นาทีแล้วผมก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ผมขอบคุณที่ อะไรวะ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับผม บายจ้า เวลาบายจ้าแล้ว ก็ต้องคลิกตรงนี้